อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับทุกคนเนาะประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับวันนี้เราจะเรียน หนังสือนะครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะลูกในหนังสือเนาะอ่ารูปร่างแบบนี้นะลูกที่มีรูปเด็กเนาะสีเขียวนะครับเขียนว่าป .หนึ่ง เนาะ เด็กใส่ชุดสีแดงนะครับโอเคนะครับเราจะเริ่มเรียนในหน่วยที่หนึ่งนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งเนาะเกี่ยวกับตัวของเรานะลูกในหน่วยที่หนึ่งจะมีอยู่สองบทด้วยกันนะครับบทที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับร่างกายของเรานะครับบทที่สองเกี่ยวกับฟันของเราเนาะเรามาเริ่มเรียนกับร่างกายของเรานะลูกร่างกายของเรานะครับถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ นะครับอวัยวะของเราถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับเป็นอวัยวะภายในนะครับและอวัยวะภายนอกนะครับอวัยวะภายนอกเป็นอวัยวะที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะลูก นะครับอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะไม่ว่าจะเป็นตานะครับเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นปากนะครับ แขนขาทุกส่วนนะครับเป็นอวัยวะภายนอกหมดเลยนะครับทรงผมนะครับผมของเรานะลูกก็เป็นอวัยวะภายนอกหมดนะครับอวัยวะภายนอกก็มีหน้าที่ของมันนะลูกหน้าที่ของแต่ละหน้าที่นะครับตามีไว้ดูนะครับหูมีไว้ฟังนะครับจมูกมีไว้หายใจนะครับหรือดมกลิ่นนะลูกอ่า ปากนะครับมีไว้อะไรมีไว้พูดหรือสื่อสารนะลูกนะครับแขนมือนะครับมือมีไว้จับสิ่งของต่างๆนิ้วมือนะครับนิ้วเท้านะลูก ทุกคนมีเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดเป็นคนนะครับมีหมดทุกคนเลยนะครับ แต่ลักษณะของอวัยวะมันก็ไม่เหมือนกัน ลูกบางคนเป็น สายตานะครับตาอาจจะเล็กกว่านึงนะครับบางคนผมอาจจะออกสี น้ำตาลน้ำตาลไม่ออกสีดำนะครับบางคนตาสีฟ้าอย่างฝรั่งจะเป็นตาสีฟ้าเห็นไหมมีตาเหมือนกันสองข้างเหมือนกันมีจมูกเหมือนกันแต่ตาลักษณะตาบางคนหู นะครับหูอีกหูก็อาจจะเล็กกว่าหรือว่าใหญ่กว่านะครับถึงเพื่อนกันเราก็ คนละลักษณะกันนะขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของแต่ละคนนะลูกเนาะนะครับหน้าที่ของมันก็ถูกแบ่งออกเป็นหน้าที่นะครับอย่าใช้ผิดประเภทเนาะนะครับหน้าที่ของมันนะครับถูกแบ่งออกเป็น แต่ละหน้าที่นะครับถ้าใช้ผิดประเภทอาจจะอันตรายต่ออวัยวะส่วนนั้นได้นะลูกเนาะนะครับเรามาเริ่ม ทำใบงานนี้เลยดีกว่านะครับในใบงานที่หนึ่งเนาะนะครับรูปร่างใบงานจะมีลักษณะแบบนี้นะลูกอ่าลักษณะแบบนี้เนาะอ่ารูปคนนะครับโอเคไหมนะลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะครับใบงานที่หนึ่งเกี่ยวกับนี่ เห็นไหมลูกรูปดวงตาเนาะ ตานะครับครูจะให้ลูกนะครับเติมคำนะลูกคำที่อยู่ใน สี่เหลี่ยมเนี่ยลูกเอามาเติมให้ถูกต้องนะลูกเห็นรูปอะไรใส่ให้ถูกต้องหน้าที่ของมันทำอะไรใส่ให้ถูกต้องนะครับบรรทัดที่สองเนาะใส่หน้าที่ของมันบรรทัดแรกใส่ชื่ออวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเนาะ โอเคไหม นะครับ นะครับทำให้ครบหมดทุกข้อนะลูกสี่ข้อสามารถตกแต่งระบายสีได้เลยนะครับตามความสามารถของลูกเนาะครับดังนั้นถ้าหมดแล้วครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะลูกนะโอเคเนาะ